วันนี้นะครับนะ ก็มี สมาชิกนะครับที่จะมา แนะนำตัวนะครับให้ให้พวกเรานะครับได้ได้รู้จักกันพร้อมแล้วแนะนำตัวได้เลยครับ
สสวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวิรดามาลาจันทร์ชื่อเล่นชื่ออันโกค่ะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
ดวงโกะสิ กินน้ำพริกทุกวันเลย พวกเธอว่าแปลกไหม
เขาคงชอบละมั้ง
ถ้าอยากรู้ก็เข้าไปถามเลยสิ
เอาจริงเหรอ กลัว
มาเร็ว สวัสดีอันโกะ
สวัสดีปิ้น
เธอกินอะไรอยู่หรอ
กินข้าวกับน้ำพริกอ่ะ
เธอกินน้ำพริกทุกวันไม่เบื่อหรอ เราเห็นเธอกินทั้งตอนเช้าทั้งตอนกลางวันเลย
ไม่เบื่อหรอก อีกอย่างนี้น้ำพริกเราทำเองด้วย
แล้วอันนี้มันคือน้ำพริกอะไรหรอ เราไม่เคยเห็นเลยอ่ะ
น้ำพริกปลาคุณแม่เราสอนก่อนที่จะจากไป เราทำน้ำพริกมาให้พวกเธออ่ะ
ทำให้พวกเราเหรอ ขอบคุณนะ
นี่พวกเธอไปรับอะไรจากเด็กใหม่มาเหรอ
น้ำพริกน่ะ อังโกะทำมาให้พวกเรา
ไปรับมาได้ยังไง เราได้ข่าวจากเพื่อนที่เคยเรียนโรงเรียนเดียวกันกับอังโกะมานะว่า อังโกะมีกุ๊กกุ๊กกูตามมาด้วยนะ
พวกแกฉันว่าเราเจออ่ะ
พวกเราก็เจอเหมือนกัน
ทำไงดีอ่ะ เรากลัว เป็นอะไรกัน โอ้ยอันโกะเรา
เกิดอะไรขึ้นกันหรอ
ก็หลังจากที่พวกเราได้น้ำพริกของเธอมาพวกเรารู้สึกเหมือนมีบางอย่างตามพวกเรามาต้องเป็นผีแม่โกรธแน่ๆเลยกลัว
ฮะ ผีแม่เรา แม่เรายังไม่ตายเลยนะ
ฮะ ที่เธอเคยบอกว่าแม่เธอสอนทำน้ำพริกก่อนที่แม่เธอจะจากไปล่ะคืออะไร
อ๋อ แม่เราไปทำงานที่ต่างประเทศน่ะ อืม ที่พวกเธอคิดว่ามีคนมาหลอกอาจจะหมายถึงเราก็ได้นะ
ฮะ
เออ พอดีว่าเรากลัวพวกเธอเอาน้ำพริกเราไปทิ้งน่ะ เราก็เลยตาม เราขอโทษนะ
แล้วทำไมเธอคิดอย่างนั้นล่ะ
อ๋อ เพราะว่าโรงเรียนเก่าเราอ่ะ มันมีข่าวลือแปลกๆ คนที่ได้ของจากเราไปอ่ะ ก็เอาไปทิ้งกันหมดเลย
เพราะเราไม่ทิ้งหรอกยังไม่ได้ลองชิมเลยใช่ไหม
ใช่
ขอบคุณนะที่ไม่ทิ้ง
น้ำพริกอร่อยมากเลยอะที่บ้านเราชอบมากเลย
บ้านเราก็ชอบเหมือนกัน
มันแบบเผ็ดร้อนแซ่บมากก็ถือว่าอร่อยไหมฉันว่ามันถึงเครื่องมากจริงทำอะไรกันอยู่หรอ
อร่อยมากเออใช่ใช่ ก็รออันโกะนั่นแหละ ก็รออังโกะมากินน้ำพริกกับพวกเราไง
จากเหตุการณ์เมื่อวานอะมันทำให้พวกเราอะเกือบไม่รู้จักกันโกะเลยนะแล้วก็น้ำพริกของโกะด้วย
มันทำให้เราได้ข้อคิดว่าไม่ควรตัดสินคนอื่นจากเพียงแค่คำพูด
และอย่าตัดสินคนจากรูปลักษณ์ภายนอกด้วยนะ
นี่พวกเธอยอมเป็นเพื่อนเรากันแล้วเหรอ
เราว่าของดีแบบนี้ไม่ควรเก็บไว้กินคนเดียวนะ เรามาลองทำขายกันดูดีไหม
นี่สิ เอามาขายที่ตลาดน้ำวัดหนองพระองค์เลยดีไหม
ให้เป็นน้ำพริกขึ้นชื่อของตลาดเลย
ก็ลองดูสิ น้ำพริก มัทฉะลุยดง ของดีตลาดน้ำหนองพะอง
ทุกวันนี้เรามักจะตัดสินคนจากการดูคลิปสั้นๆในโซเชียลมีเดียเพียงไม่กี่วิเท่านั้นเอง จากเรื่องนี้ทำให้เราได้คำกล่าวที่ว่า อย่าตัดสินใครถ้ายังไม่รู้จักตัวตนที่แท้จริงของเขาด้วยตนเองนะคะ